สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับสินเชื่อที่ได้รางวัลผลิตภัณฑ์และบริการดีเด่น ผลิตภัณฑ์และบริการยอดเยี่ยมแห่งปี ในกลุ่มการเงินและการลงทุน รวมถึงแคมเปญเด็ด สินเชื่อที่น่าสนใจในช่วงปลายปี จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยกับผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่ได้รับการสำรวจให้เป็นผลิตภัณฑ์และบริการยอดเยี่ยมแห่งปี ในกลุ่มการเงินการธนาคารและการลงทุน โดยนายชัดชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เข้ารับรางวัล Business and Product of the Year Award 2021 โดยผลิตภัณฑ์สินเชื่อโครงการบ้านล้านหลัง ได้รับการสำรวจให้เป็นผลิตภัณฑ์และบริการยอดเยี่ยมแห่งปี ในกลุ่มการเงินการธนาคารและการลงทุน โดยมีนายนุรักษ์มาประณีต องคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ซึ่งนิตยสาร Business Plus ร่วมกับวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลดังกล่าวขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรที่จัดทำผลิตภัณฑ์และบริการที่อยู่ในใจของผู้บริโภคในแต่ละประเภท โดยผ่านการคัดเลือกสำรวจและวิจัยตลาดตามหลักวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงได้รับคะแนนโหวตจากผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นแบบอย่างแห่งความสำเร็จ แก่องค์กรธุรกิจในการสร้างแรงขับเคลื่อนพัฒนาสินค้า หรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ต่อไป ซึ่งพิธีมอบรางวัลดังกล่าว จัดขึ้นณห้องบอลรูมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดกรุงเทพ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2564 ที่ผ่านมา และถัดมามาดูโปรโมชั่นสินเชื่อแห่งปี กับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 หรือ Motor Expo 2021 ซึ่งเป็นงานมหกรรมที่ผู้คนสนใจกันมาก คือโปรโมชั่นแคมเปญทางด้านสินเชื่อรถยนต์ภายในงาน ว่าจะโดดเด่นและน่าสนใจมากแค่ไหน ซึ่งงานได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม ปี 2564 ซึ่งวันธรรมดาเปิดเวลาเที่ยงถึง 22 นาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ เปิด 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ซึ่งสามารถสำรวจตรวจสอบสินเชื่อยานยนต์เบื้องต้นได้ โดยทางด้านกรุงศรีออโต้ได้ใช้ดิจิทัลยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน Go Application by กรุงศรีออโต้ ซึ่งลูกค้าสามารถรู้วงเงินอนุมัติสินเชื่อได้ล่วงหน้า เพียงเข้าไปขอสินเชื่อที่แอปพลิเคชัน ยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัลหรือ NDID และรอผลอนุมัติภายในเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น โดยโปรโมชั่นกรุงศรีนิวคาร์มอบข้อเสนอดาวเริ่มต้น 0% ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือน และดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมรับบัตรของขวัญกรุงศรีมูลค่า 5,000 บาท เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นและของกำนัลในงาน อาทิ กระเป๋าลากพร้อมเก้าอี้ในตัว บัตรของขวัญกรุงศรีมูลค่า 2,000 บาท คะแนนเดอะวันจำนวน 10,000 คะแนน พิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจสินเชื่อรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV จะได้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.99% เท่านั้น ส่วนกรุงศรีบิ๊กไบค์ที่บูธกรุงศรีออโต้ในงาน Motor Expo 2021 รู้ผลอนุมัติไวภายใน 15 นาที รับข้อเสนอดาวเริ่มต้น 0% ผ่อนนานสูงสุด 72 เดือน พร้อมรับสมาร์ทวอช Huawei Honor Band 5 Global Version มูลค่า 1,890 บาท และบัตรกำนัล Starbucks มูลค่า 200 บาท ถัดมาคือ Leasing กสิกรไทย ได้ออกแคมเปญภายใต้คอนเซปต์คลายล็อกดาวน์ออกรถใหม่กับ Leasing กสิกรไทยรับข้อเสนอดีถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 คลายกังวลกับเชื้อไวรัส รับฟรีเครื่องฟอกอากาศภายในรถยนต์ มูลค่า 3,190 บาท ต่อที่ 2 ล็อกค่างวด รับสิทธิ์ขับฟรีนานถึง 90 วัน ต่อที่ 3 ได้รับสิทธิ์ผ่อนดาวน์ 0% นานสูงสุด 6 เดือน ผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทย สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 และได้รับอนุมัติและทำสัญญาเช่าซื้อภายในงาน โดยได้รับอนุมัติและทำสัญญาเช่าซื้อภายใน 28 กุมภาพันธ์ 2565 รับสิทธิพิเศษนี้ภายในงาน Motor Expo 2021 และโชว์รูมผู้แทนจำหน่ายรถทั่วประเทศ หรือสมัครสินเชื่อรถออนไลน์ได้ทาง www.kasikornleasing.com ถัดมาคือธนาคาร TMB ธนาชาติกับ TTB Drive มีข้อเสนอสุดพิเศษ ช่วยผ่อนชำระค่างวดคนละครึ่ง1งวด สูงสุด 5,000 บาท สำหรับลูกค้าที่ชำระค่างวดติดต่อกันครบ 3 งวดแรกเต็มจำนวน และไม่เกินวันครบกำหนดชำระ ตามที่ระบุในสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ เพียงสมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB Drive เปิดบัญชี TTB All Free สมัครและเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน TTB Touch ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน จนถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 และได้รับการอนุมัติพร้อมทำสัญญาเช่าซื้อภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ทั้งภายในงานและทั่วประเทศ พร้อมรับฟรีประกันอุบัติเหตุหรือ PA วงเงินคุ้มครอง 30,000 บาท และรับโปรโมชั่นสุดคุ้มอีก 2 ต่อเฉพาะภายในงาน Motor Expo 2021 ที่บูธ TTB Drive ณ Impact Arena เมืองทองธานีเท่านั้น โดยต่อที่ 1 รับฟรีเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา Drive Air Purifier มูลค่า 2,000 บาท เพียงสมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB Drive และต่อที่ 2 คือรับเพิ่มบัตรกำนัล Starbucks มูลค่า 100 บาทสำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB Drive แล้วเปิดบัญชี TTB All Free พร้อมสมัครเข้าใช้งานในแอป TTB Touch และถัดมาธนาคารไทยพาณิชย์กับสินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์ รู้ผลอนุมัติทันใจภายใน 1 ชั่วโมง กับบริการ Sign and Drive เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ดาวขั้นต่ำ 0% พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันสำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถยนต์ใหม่ รถใช้แล้วภายในงาน Motor Expo 2021 100 ท่านแรกต่อวันรับฟรีบัตรเติมน้ำมันปตท.มูลค่า 1,000 บาท และหมอนรองคอ 1 ใบมูลค่า 390 บาท และรับ e-คูปอง Tesco Lotus มูลค่าสูงสุด 1,000 บาท โดยเงื่อนไข Sign and Drive สินเชื่อรถไทยพาณิชย์คือ 1 สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี SCB หรือ SCB Payroll ซึ่งสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ได้จากตัวแทนพนักงานธนาคารภายในงาน Motor Expo 2021 Impact เมืองทองธานี เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชน กรณีได้รับสิทธิ์ลูกค้าจะต้องลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ เพื่อขอสมัครสินเชื่อกับธนาคาร และ 2 รู้ผลอนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่ลูกค้าส่งมอบสำเนาบัตรประชาชน และลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ตามที่ธนาคารกำหนดครบถ้วนแล้ว และ 3 ลูกค้าต้องส่งมอบสำเนาทะเบียนบ้านให้แก่ธนาคารก่อนวันจดทะเบียนรถ 4 การอนุมัติสินเชื่อรถยนต์ รวมถึงวงเงินสินเชื่อ เป็นไปตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด 5. กรณีลูกค้ามีความประสงค์จะขอรับวงเงินสินเชื่อรถยนต์ สูงกว่าจำนวนวงเงินที่ธนาคารอนุมัติ ลูกค้าจะต้องนำส่งเอกสารประกอบการพิจารณาสินเชื่อให้แก่ธนาคารเพิ่มเติม และเข้าสู่กระบวนการอนุมัติสินเชื่อตามปกติ ซึ่งทั้งนี้หากต้องพิจารณาวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติม ลูกค้าจะไม่รู้ผลการอนุมัติสินเชื่อภายใน 1 ชั่วโมง ซึ่งสำหรับใครที่สนใจออกรถใหม่หรือรถมือสอง สามารถเข้าไปดูแคมเปญเด่นโดนใจได้ที่งานสินเชื่อรถยนต์ Motor Expo 2021 ที่ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 1-12 ธันวาคมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ